สุดยอดมนุษย์ถ้ำที่แข็งแกร่งที่สุดตอนที่ 85 มีเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมาว่ากันว่านักรบดาลูของเผ่าหยานนั้น มีรูปร่างที่สูงใหญ่ แขนของเขานั้นมีมากถึง6แขน ภายในปากของเขามีเขี้ยวแหลมที่กระหายเลือดตลอดเวลา ว่ากันอีกว่าเขามักจะใช้ซากศพของศัตรูของเขาที่ตายไปแล้วทำเป็นเนื้อตากแห้ง และใช้หมักไวน์องุ่น นักรบดาลูคนนี้ไม่เพียงแค่ผ่านบททดสอบภูผาและมหาสมุทรแต่ว่าเขายังจัดการพ่อมดชั่วด้วยตัวของเขาเอง อีกทั้งเขายังเคยเข้าไปยังแดนอันธการและสามารถกลับออกมาได้อีกด้วย นี่ใช่เขาจริงๆงั้นเหรอ ทำไมเขาถึงดูเบาบางผิดปกตินักล่ะ คนแบบนี้น่ะเหรอ จะเป็นนักรบดาลูดูยังไงมันก็ไม่ใช่หรอนะ ข้ารู้สึกว่านักรบดาลูควรจะเป็นคนที่มีความสามารถมากกว่านี้สิ เผ่าหยานนี่จะใช้เขามาต่อสู้กับเบนไตของเราจริงๆเหรอเนี่ย เบนไตน่ะคือนักรบของพวกเราเมื่อปีก่อนเขาก็ติดอันดับ1 ใน 10 และเขาก็มีพลังโทเทมนั่นก็คือ พลังกระทิงที่บ้าคลั่ง แล้วไหนล่ะ พลังโทเทมของเจ้าน่ะ ไม่ต้องพูดก็รู้เลยว่าเบนไตน่ะเป็นคนที่ฝึกฝนอย่างหนักภายใต้การดูแลของผู้อาวุโสของพวกเราเป็นเวลา1 ปีเลยนะ แน่นอนว่าเผ่าเบนของพวกเราน่ะจะต้องติดอย่างน้อย1 ใน 3อย่างแน่นอน ทางที่ดีน่ะเจ้าควรจะปล่อยพวกเราไปดีกว่านะ หากว่าเบนไตอยู่แถวนี้แล้วก็เขาคงจะจัดการเจ้าได้ไม่ยากหรอกนะ เบนไต เบนไต เบนไตนั่นไงดูเหมือนว่าเบนไตจะอยู่แถวนี้นะ เยี่ยมไปเลย แสดงให้เราเห็นทีสิว่าเผ่าหยานน่ะจะกล้าหยิ่งผยองได้อีกไหมน่ะ พวกเผ่าหยานตอนนี้น่ะเบนไตก็อยู่ที่นี่แล้ว หากพวกเจ้ากล้าแล้วก็เข้ามาซะสิ เข้ามางั้นเหรอ นี่เจ้าคิดว่าพวกเรากลัวเจ้าหรือยังไงกัน ฮ่าฮ่าพวกเผ่าหยานเสร็จพวกเรานั่น เบนไตพวกเราอยู่ตรงนี้ นั่นมันเบนไตนี่นาเขากำลังใช้พลังของโทเทมอยู่งั้นเหรอ เบนไตมีอะไรบางอย่างลอยมาจากอากาศนั่นป่ะเป็นไปได้ยังไงกันเฮ้อเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ว่าเราคุยกันเรื่องเบนไตอยู่หรอกเหรอ แล้วไหนล่ะเขาอยู่ไหนแล้วล่ะ ไหนล่ะเบนไต ใครคือเบนไตกันล่ะ เบนไตอยู่ตรงเท้าของเจ้าน่ะ เฮ้นี่น่ะเหรอคนที่ชื่อว่าเบนไตที่เจ้าพูดถึงเมื่อกี้น่ะฮึนี่น่ะเหรอนักรบจากเผ่าซูเหลียงอ่อนหัดนักน้องชายของข้าอาซองยังไม่ทันได้เอาจริงเลยนี่เขาก็ล้มลงไปนอนแล้วอย่างนั้นหรือเสี่ยวลี่จากเผ่าเสี่ยวเฮ้ออ่อนยิ่งนักไม่สนุกเอาซะเลยเสี่ยวซองจากเผ่าเสี่ยวเสี่ยวเล้งจากเผ่าเสี่ยวใบหลิงเอ๋อพวกเจ้าได้ยินไหมอาซองน่ะบอกว่าพวกเจ้าน่ะอ่อนหัดยิ่งนักหากว่านี่คือพลังทั้งหมดที่พวกเจ้ามีในงานแข่งขันฤดูใบไม้ร่วงแล้วล่ะก็ข้าขอแนะนำเลยนะให้พวกเจ้ายอมแพ้ซะเถอะนะนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคนจากเผ่าเสี่ยวนั้นยืนขวางทางไม่ให้คนอื่นๆผ่านหากใครผ่านแล้วก็เขาจะโจมตีคนคนนั้นน่ะข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเผ่าเสี่ยวนั้นจะมีพลังขนาดนี้นะนี่ก็13คนแล้วนะขนาดว่าเบนไตจากเผ่าเบนใช้พลังโทเทมของเขาแล้วแต่เขาก็ยังไม่สามารถเอาชนะพวกเผ่าเสี่ยวได้จะมีใครที่สามารถมาจัดการกับความพยองของเขาได้ไหมนะพวกเขาแข็งแกร่งเกินไปพวกเขาอาจจะสามารถคว้าที่หนึ่งในครั้งนี้ก็ได้เฮ้ยดูนั่นนี่มีคนที่พยายามจะผ่านมันไปอยู่นะนั่นมันหยานหุยแล้วก็หยานเยี่ยนจากเผ่าหยานนั่นเจ้าพวกนั้นกำลังจะทำอะไรนะเห็นว่าพวกเขาพยายามจะข้ามสะพานไปนะแต่ว่าเผ่าหยานเมื่อปีก่อนหน้านั้นเขาได้อันดับต่ำที่สุดเลยนี่นาขนาดแค่เบนไตยังไม่สามารถเอาชนะได้เลยแล้วนี่พวกเขาคิดจะฆ่าตัวตายหรือยังไงกันถึงจะไปลองดีแบบนั้นนะเจ้าพวกนั้นคงไม่สามารถรับการโจมตีจากเผ่าเสี่ยวได้แน่นอนเฮ้มีใครมาด้วยล่ะสงสัยพวกเราจะได้สนุกกันต่อแล้วล่ะอาซองนี่น่ะตาของข้าบ้างแล้วล่ะนะข้าคนเดียวก็พอจะว่าไปหลายปีที่ผ่านมาเราก็ขอร้องจิ้นมาโดยตลอดแต่เขาก็ปฏิเสธเรามาโดยตลอดนี่นาแต่ว่าปีนี้เหตุใดเขาถึงยอมกันนะการแข่งขันฤดูใบไม้ร่วงนั้นมันก็แค่การไปต่อสู้กับคนอื่นมันค่อนข้างที่จะไร้สาระสำหรับข้านะข้ารู้สึกมีความสุขมากกว่าที่จะอยู่เฉยๆที่นี่ในฐานะโอตาคุและทำสิ่งของต่างๆด้วยตัวของข้าเองนะแล้วไหนที่มูดากะบอกอีกว่าจะมารับข้าไปข้าเลยต้องรอนางอยู่ที่นี่นะไม่ใช่ว่าเราพยายามชักชวนเขาให้เข้าร่วมงานแข่งขันฤดูใบไม้ร่วงทีไรเขาก็เอาแต่พูดว่าโอโอคุคุอะไรนี่แหละนะหรือพูดง่ายๆก็คือเขาไม่อยากจะไปและต้องการที่จะรอมูดากะมารับเขาไปนะเจ้าจำได้ไหมเมื่อเดือนก่อนหน้านี้ที่ข้าไปหาท่านฮากุรูและท่านฮากุรูได้บอกกับข้าว่าให้ข้าพาจิ้นไปหาเขาเป็นการส่วนตัวนะคำเชิญส่วนตัวจากท่านฮากุรู แต่ด้วยความที่จิ้นยังเด็กนั้นแม้เป็นคำสั่งจากท่านฮากุรูเขาก็ยังไม่ฟังเจ้าทั้งคู่ยังไม่เข้าใจจิ้นพอถ้าเราอยากจะให้จิ้นไปหรอก็เจ้าจะต้องให้ข้าเป็นคนไปคุยกับเขาเองผู้คุมกฎงั้นเหรอครับถูกต้องแล้วล่ะนี่คือคำเชิญส่วนตัวจากท่านฮากุรูด้วยตัวของท่านเองนี่นะถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดของนักรบทุกคนเลยนะสิ่งที่เจ้าต้องทำก็คือดูแลความสงบและความเป็นธรรมรวมถึงระเบียบในการแข่งขันฤดูใบไม้ร่วงการที่เจ้าได้รับเลือกให้เป็นผู้คุมกฎนั้นเป็นเกียรติอย่างมากแถมเจ้ายังได้รับคำเชิญเป็นการส่วนตัว และยังเป็นเกียรติแก่เผ่าหยานของพวกเราอีก ฟังดูแล้วเหมือนกับเป็นผู้พิพากษาและดูมีอิทธิพลมากเลยนะครับ ใช่แล้วแหละทุกอย่างที่เกี่ยวกับการแข่งขันในฤดูใบไม้ร่วงนั้น จะถูกตัดสินโดยผู้คุมกฎ และท่านฮากุรูเองก็จะเพิกเฉยและไม่สนใจไม่ว่าเจ้าจะตัดสินยังไงก็ตาม นั่นก็หมายความว่าข้าจะสามารถตัดสินและเป็นผู้ดูแลและสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวคนเดียวได้สินะตำแหน่งที่สูงแบบนี้ แสดงว่าข้าน่าจะอาศัยประโยชน์จากตำแหน่งนี้ได้นะ นี่มันกำไรชัดๆ ท่านปู่อากูรูข้าอยากจะเป็นผู้คุมกฎอะ นั่นก็คือวิธีที่ข้าใช้ชวนจิ้น จิ้นนั้นเป็นนักรบที่เก่งกาจของพวกเรา เพียงแค่ใช้เรื่องเกียรติยศนั้น ไม่สามารถที่จะโน้มน้าวใจเขาได้หรอกนะ ก็จริงทำไมข้าถึงคิดไม่ได้ล่ะนะ ดีเลยในที่สุดเผ่าหยานของพวกเราก็จะมีผู้คุมกฎสักที จริง ๆ แล้วข้าโกหกเขานะท่านอากูรูนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะครับ ผู้คุมกฎนั้นคือคนที่รักษาความสงบเรียบร้อยและยุติธรรมในงานแข่งขันฤดูใบไม้ร่วงไม่ใช่สิ่งที่พวกเราจะมาพูดเล่นหรอกนะครับ พวกเจ้าใจเย็นๆก่อนข้าได้บอกเขาไปเลยว่าให้ระวังตัว เขานั้นไม่ได้ตั้งใจที่จะออกไปแก้ปัญหาอะไรแบบนั้นจริงๆหรอกนะ เจ้าอยากจะลองดีกับข้างั้นสินะ จะเข้ามาทั้งหมดเลยหรือว่าทีละคนดีล่ะ ถอยออกไปซะ